กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับช่วงเวลาของ IT Today ครับวันนี้มาดูกันว่าโลกของ ไอ ที และก็โลกออนไลน์รวมถึงนวัตกรรมต่างๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะบางเรื่องเองก็เป็นเรื่องไม่ดีค่ะตอนนี้ต้องเตือนภัยกันเลย
ครับ อุ้ย ครับ
มีคนก็บอกว่าช่วงนี้จะมีโทรศัพท์โทรมา บอกว่าสวัสดีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่จาก
อ่า
Apple นะคะขอข้อมูลอ่า
อ่า
ไอ ดี Password ทั้งหมดหน่อยค่ะจะไปสอบถาม
อ่า ก็คือตัว ไอดี username แล้วก็ password ของคุณเพื่อไป confirm ว่าคุณเนี่ยใช่ตัวจริงหรือไม่
อื ม ใช่ อืม
ด้วยการโทรมา
อ่าซึ่งเขาบอกเลยว่า Apple ปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะ
ครับ
ถ้าหากมีคนโทรมาแปลว่ามิจฉาชีพค่ะไปดูเรื่องนี้กันเลยนะคะ
อ้าวละสิ
หลังจากที่มีคนแอบอ้างค่ะ บอกว่าเป็นพนักงานของร้านตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple ในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูล ทั้งเรื่องของ Apple ไอ ดี แล้วก็ Password รวมถึงข้อมูลอื่นๆนะคะ อย่างเช่นบัตรเครดิต
อืม
โดยล่าสุดค่ะ ทางบริษัทจำหน่ายสินค้า Apple ในประเทศไทยได้ออกหนังสือชี้แจงแล้วนะคะ
ครับ
บอกว่าทางบริษัทยืนยันค่ะว่าไม่มีนโยบายในการขอข้อมูลส่วนตัวลูกค้าใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Apple ไอ ดี รหัสผ่าน บัตรเครดิต หรือว่าข้อมูลอื่นใดนะคะ หากใครโทรมาแอบอ้าง
ใช่ครับ
บอกว่าเป็นพนักงานของร้าน เพื่อสอบถามข้อมูลดังกล่าว บอกเลยนะคะว่าห้ามบอกข้อมูลเด็ดขาดค่ะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเอง
ใช่ครับ
แล้วก็แนะนำเพิ่มแล้วกัน
ยังไงฮะ
แจ้งความหรือว่า
โอ้โห
อะไรก็ดีนะอ้าวเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับเรา
บางทีสายมันมาจากประเทศอื่นไงเอ
อ๋อ เป็นแบบ
อ
เลขแปลกๆมา
ลิงก์มาเลยนะฮะอ้าวก็เตือนเอาไว้ก็แล้วกันเพราะว่าตัว username ของ Apple ไอ ดี ของคุณเนี่ยนะครับมันจะลิงก์กับตัวบัตรเครดิต
อ่าถูกต้อง
นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็กรอกบัตรเครดิตไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
เวลาซื้อพวก App Store ไง
อ่ะแล้วบางทีเนี่ยมันถูกเอาไปใช้ต่างประเทศเราไม่รู้ตัวนะฮะรู้อีกทีคือบิลมันมาแล้ว
อืม อืมอืม อ่า
นะครับอ่ะก็ต้องอย่าลืมตรวจสอบด้วยกันละกันนะครับมาดูกันที่ทางด้าน YouTube กันบ้างครับหลังจากที่ชั่วเวลาพอสมควรแล้วนะฮะที่หลายๆคนคลิกดู
ค่ะ
YouTube
อืม
แล้วก็เจอภาพยนตร์โฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด
แน่นอนค่ะ
ศิลปินเขาก็จะบอกว่าถ้าหากว่าคุณดูโฆษณาจบเนี่ยศิลปินเพลงนั้นๆก็จะได้เงินด้วย
อ่า
นะครับอาจจะเป็นห้าสิบสตางค์นะฮะแต่ขณะเดียวกันครับถ้าคุณเริ่มเบื่ออยากจะดู
อ่า
YouTube หรือว่าคลิปเด็ดทั้งหลายโดยที่ไม่มีภาพยนตร์โฆษณาแล้วก็ทำได้เหมือนกันครับแต่
ค่ะ อ่า
YouTube บอกว่า จ่ายเงินมาอ้าวละสิ
อ้าว คือจ่ายเงินก็ได้ แล้วก็จะไม่ต้องดูโฆษณานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ
ล่าสุดใช่ไหมคะ Google ประกาศออกมาแล้วค่ะ เปิดตัวบริการ YouTube Music Subscribe เอ่อ Subscription นะคะ
ครับผม
แบบเสียค่าสมาชิกรายเดือน ภายใต้ชื่อว่า YouTube Music Key ซึ่งเป็นบริการเสียค่าสมาชิกนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็เดือนละประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือว่าประมาณ
อ่า
สามร้อยสามสิบ บาทค่ะ
ครับผม
ข้อแลกเปลี่ยนก็คือ
อ่ะง่ายๆเลยครับก็ต้องจ่ายเงินนี่แหละครับแต่ว่าปรากฏว่าจะทำให้คุณสามารถคลิกดู
อืม
YouTube ไหนๆก็ไม่มีโฆษณาคั่นมาให้เสียอารมณ์นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าการให้บริการแบบนี้คล้ายๆกับการจ่ายเงินเพื่อดูหนังของอเมริกาเขาเรียกว่า Netflix
อ๋อจริงด้วย
นะฮะแต่ว่าในเมืองไทยนี้ยังไม่มีแต่อันนี้ก็เหมือนกับเขามองว่าคอนเทนต์ทั้งหลายใน
ค่ะ อ่า
YouTube เนี่ยมันสามารถสร้างเงินให้เขาได้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้นิดนึงนะ
อืม ค่ะ
ใน YouTube ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ไปแชร์กันแบบฟรีๆตอนนี้กลายเป็นพอจะเข้าไปดูแบบฟรีๆไม่ได้
อืม อืม
ต้องผ่านโฆษณาบ้างเสียเงินกันบ้างอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับใครอยากลุ้นไปดูแบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงิน
อืม
เก้าร้อย ขออภัยครับ เก้าจุดเก้าเก้า
ค่ะ
เหรียญหรือว่าสามร้อยสามสิบ
อืม
บาท
ค่ะ
ก็ลองเข้าไปลงทะเบียนกันได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วย ลดราคาลงมาเหลือ
ค่ะ
สองร้อย กว่าบาท
อืม
รวมถึงครับมีแบบแรนดอมเผื่อว่าคุณจะโชคดีได้ใช้บริการฟรีด้วย
ค่ะอ่ะ
นะฮะ
ลองดูไปเผื่อเวลาคลิกดูเพลงเพลิงหนังหนังมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าเราดูโฆษณาแล้วเจ้าของศิลปินนั้นได้เงินก็ดีนะ
อ่ะใช่ ได้ด้วย อย่างสมมติเมื่อกี้เมื่อเช้าผมคลิกเข้าไปดูอีปริกอีปริกนะฮะของน้องเก่งทัชยะ
ค่ะ อ่ะอีปริกของน้องบอยไอ้น้องเก่ง The Voice อ่า
อ่านะครับเราเขาก็ได้เงินด้วย ก็ต้องช่วยกันไป
อืม
นะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากมาบอกกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ต่อกันที่
มาถึงโปรเจกต์เสมือนจริงกันบ้าง
อืม คราวนี้เป็นกล้องใช่ไหมคะกล้องที่สร้างโลกเสมือนจริงได้
อืม ครับ
เอ๊ะ แล้วมันจะน่าสนใจยังไงนะคะ ล่าสุดเป็นโปรเจกต์ของ Samsung นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ตัวใหม่นะคะ ชื่อว่าโปรเจกต์ Beyond
ครับ
เป็นกล้องถ่ายภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ว้าว
โอ้ คือมันเยอะกว่าเดิมใช่ไหมมากกว่าพาโนรามา
คือรอบตัวเลยครับนะฮะเห็นได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเขาเรียกว่า
อ่า ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ภาพถ่ายดังกล่าวที่คุณสามารถนำไปเก็บไว้ในแว่นที่มีชื่อว่า Gear วี อาร์ นะครับหรือว่า
อืม
Gear Virtual นั่นเองนะครับ
ค่ะ
Samsung อ้างว่านี่คือกล้องตัวแรกของโลกครับที่ให้คุณสามารถเก็บภาพ สาม มิติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
อ่า
โดยโปรเจกต์ดังกล่าวมีชื่อว่าโปรเจกต์ Beyond ครับ
ค่ะ
บันทึกภาพได้สตรีมมิ่งหรือว่าปล่อยภาพดังกล่าวให้คนอื่นดูได้เหมือนกัน
อืม
ทำให้เวลาที่มีเพื่อนคุณไปยืนอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น
อ๋อ
คุณก็จะหมุนได้รอบตัว
ค่ะ อ่า
อ่า
อ่า อย่างนี้นะคะ นี่ตัวอย่างนะ
นี่นะฮะ โอ้โห
ถ่ายได้รอบตัว อันนี้ตัวอย่างในการถ่ายมาแล้วใช่ไหมหรือว่าตอนถ่าย
ครับนี่เลยครับเขาก็ตั้งเอาไว้แล้วก็ถ่ายนะฮะจากนั้นครับเขาก็นำมาใส่ในตัว
ฟุบ อ่าแล้วก็ใส่แว่น
Gear วี
อ่า
อาร์ ของเขานะครับซึ่งเป็นจอภาพมันก็จะมีการประมวลผลไว้แล้วว่ามุมไหนมีภาพอะไร
ฟุบ พอ อื ม อ๋อ นี่นะคะ นี่คือภาพที่มองจากกล้องก็จะเหมือนแบบหมุนตัวเองอยู่ในที่นั้นๆ
นี่ ใช่
โอ้ น่าสนใจนะคะ
โอ้โห
เขาบอกเป็นเอช ดี เลยนะ ความคมชัดเนี่ยค่ะ
ฮะ ก็คือไม่ต้องซื้อตั๋วเดินทางไปเที่ยวที่จริง
อ่ะ
นะฮะแต่ต้องซื้อของ Gear วี อาร์ หรือไม่ก็ต้องซื้อกล้องตัวนี้นะฮะแล้วก็ไปใส่ไว้ดูกันได้
ค่ะ
นะครับอ่ะ
อีกหน่อยคงพัฒนาเป็นแบบพวกหนังเหนิงอะไรเนาะอืม
น่าสนใจน่าสนใจนะฮะเพราะว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยจริงๆแล้วเผลอๆเนี่ยโลกสามมิติเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำละ
ค่ะ
ไปถ่ายสถานที่จริงมาเลยนะครับทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นจริงเห็นจริงแล้วสักพักก็ปล่อยกลิ่นมาด้วยแล้วก็เป่าลมมาด้วยนะโอ้โหเหมือนจริงเลยเป็นสี่มิติเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม <laughs> อยู่ในที่เลยดีไหมคะอ่ะ
อ่ะ ครับอ่ะซัมซุงเนอะอ่ะ
ส่วนเรื่องของญี่ปุ่นค่ะ เขาก็พัฒนาอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เรื่องของแบรนด์เนมคือคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบ
ปกป้องสิทธิ์ของสาวๆ
ใช่ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นประเทศหนึ่งที่ผู้คนเนี่ยชอบใช้แบรนด์เนมแต่ว่าปัญหาคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแบรนด์เนมที่ดิฉันสะพายอยู่ใส่อยู่ของจริงหรือของปลอม
อ่ะ
แก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมนี้เลยค่ะ เป็น เลนส์ส่องจับกระเป๋าแบรนด์เนมปลอมค่ะ
ครับ
ใช้เลนส์ส่องได้เลยนะ
เอ๊ะ
ปัญหาที่หลายคนเจอกันก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองด้วยค่ะคือเวลาไปซื้อบางทีมันก็แบบประหยัดเนอะมือสองมันก็ถูกกว่าไงพี่อ้าม
ครับ อ่าอ่า มันถูกกว่าอยู่แล้ว
แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้กองมือสองเหล่านี้มันมีของปลอมด้วยหรือเปล่านี่เลยก็เลยบริษัท
อ๋อ
เอ็น อี ซี จากญี่ปุ่นนะคะคิดค้นวิธีการที่ว่านี้ค่ะใช้สิ่งที่เรียกว่า
ครับ
Object Fingerprint Authentication ตรวจสอบพื้นผิวแล้วก็วัสดุที่เหมือนลายนิ้วมือของกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเช่นซิปอ่าหรือหมุดหรือว่าสายรัดต่างๆที่เขาจะมีแบบลักษณะเฉพาะของเขาใช่ไหมคะเอาไว้เปรียบเทียบระหว่างของจริงกับของปลอมค่ะ
ครับ อ๋อ น่ะ ครับ ครับ
เลนส์ที่ว่านี้ก็เอาไปติดกับกล้องมือถือนะคะ
อ่า
ส่องปุ๊บจะเห็นรายละเอียดพื้นผิวต่างๆแบบชัดเจนสุดๆเลยค่ะแล้วพอถ่ายรูปแล้วก็จะเอาภาพนั้นไปประมวลผลกับของจริงอันนี้เป็นตัวอย่างนะอย่างอย่างอย่างนี้วิตองเนี้ยเราก็จะเห็นไหมรายละเอียดเขาเนี่ยพอถ่ายปุ๊บอ่ะ
ครับผม อ่า อ่า คืออย่างนี้ จริงๆไอ้เลนส์เมื่อกี้มันเป็นเลนส์ทั่วไปที่โซนี่เขามีขายกันอยู่แล้วนะครับเป็นเลนส์พิเศษที่สามารถใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
อ่า
เอ็น เอฟ ซี มาต่อกับตัวมือถือทั่วไปได้นะครับเมื่อกี้เขาก็เลยแค่บอกว่าพอมันถ่ายภาพได้ว่าของจริงเป็นอะไรยังไง
ค่ะ อ่า อืม อ่า
แล้วเราก็ค่อยมาดูกันนะครับว่าเจ้าของที่เรามีอยู่มันเป็นของจริงหรือเปล่า
ค่ะ เออ อ่า
นะครับผมว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยน่าจะมีการฝังชิปไปเลยนะนะไว้ข้างในตัวกระเป๋า
ค่ะใช่เนอะว่าของจริงหรือเปล่า
ใช่เพราะว่า
สำหรับคนที่อยากได้ของจริงจริงๆ
เพราะปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าใครที่ชื่นชอบของแบรนด์เนม แนะนำว่าก็ควรจะซื้อของจริง
อืมถูกต้องค่ะ
นะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเวลาที่เราถือสมมุตินะเป็นหลุยติ่งต้อง
อ่าฮะ
นะถือไปที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
อ่า
โดนจับปรับนะครับ
ใช่แล้ว
ข้อหาของเถื่อนนะฮะ
ใช้ของปลอมอ่า
แล้วปรับสูงนะครับถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะโอ้อันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะไม่งั้นก็ง่ายๆฮะหันมาใช้แบรนด์ไทยครับ
ใช่ อืม อืม อ่าถูกต้องค่ะแบรนด์ไทยนี่ดีแล้วก็มีคุณภาพนั่นเองนะคะ
ยอดเยี่ยมเลย นั่นนะฮะ อ่ะ
ส่วนเรื่องของ
สุขภาพ
สุขภาพมาอีกแล้วคราวนี้ก็มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ เป็นใส่เป็นต่างหู
อ่ะ
ที่สามารถเข้าฟิตเนสได้เลยนะคะ
ครับ
มันจะตรวจสอบอะไรได้นะเคยเห็นนาฬิกาไปแล้วกำไลมาแล้วใส่ตุ้มหูอันนี้เลยค่ะเขาเรียกว่าตุ้มหูอัจฉริยะนะทำงานได้เหมือนกับพวกกำไลที่เป็นสมาร์ทโฟนอะไรพวกนั้นได้หมดเลยนะคะ
ครับ ครับ นี่เลยนะฮะ
นี่เลยนะคะตัวอย่างทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะจับจังหวะการเต้นของหัวใจได้
อ่า
แล้วก็ดูเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่ได้เลยนะคะตรวจสอบผ่านทางเนื้อแล้วก็เลือดของผู้ใช้งาน
ครับ อ๋อ
ส่งต่อข้อมูลทางบลูทูธค่ะแล้วก็ส่งเข้าไปยังสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น
เออเออเออ ครับ
iOS หรือว่า Android ค่ะ
โอ้โห
อืม
น่าสนใจนะฮะ
อืม
อนาคตอาจจะมีการติดตั้งลำโพงนะฮะแล้วก็เวลาใครส่ง message มาก็ดังไปด้วยตืดตืด
อ่าหรือว่า
กินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ย
หรือถ้าแบบเผาผลาญถึง สองพัน แคลอรี่แล้วหรือ
อ่า
สองร้อยตึ๊ดตึ๊ดสั่นอ่า
เดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะ รองเท้าบางคู่เนี่ยสามารถบอกทางได้เลยว่าให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาจริงๆ
ค่ะ อ่า
อันนี้ตุ้มหูเลย
ค่ะ
อนาคตไม่รู้ว่าถ้าเห็นหนุ่มๆใส่ตุ้มหูต้องอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
อ่า หมายเขาก็ต้องมีดีไซน์ให้เหมาะสม
ต้องมองว่าเขาเป็นคนรักสุขภาพ
ค่ะ
นะอาจจะเห็นได้
ถ้าใส่ทรงนี้ล่ะคะก็รักสุขภาพ
ใส่ตรงนี้ก็ต้องดูว่าสวยไหม
มาถ้าผู้ชายใส่
โอ้ย น่ากลัวละ
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
อืม
อีกแนวหนึ่งนะคะ เป็นการเอ่อเรียกว่าเริ่มต้นกันอยู่นะคะราคาขั้นต่ำที่
ครับ
หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สามพันหกร้อย บาท
ครับ
โดยก็มีหลายแบบอยู่ที่อเมริกาเอ้ยแคนาดาค่ะขออภัยค่ะบริษัทสตาร์ทอัพนั่นเองนะคะ
แคนาดา ครับ อ่ะมากันที่อีกหนึ่งข่าวกันบ้างดีกว่านะครับงานนี้ครับคุณพ่อนักซิ่งครับเขา drift รถก็คือการขับรถ
แบบยังไงคะ
drift นี่คือการเข้าโค้งแล้วดึงเบรกมือ
อืม อ่าฮะ
ปล่อยให้ล้อมันล็อก
อ่า
แล้วปัดออกแล้วค่อยปล่อยลงแล้วเหยียบต่อนะฮะคือการเข้าโค้งแบบที่ไม่หักนะฮะ
อ่า อ๋อ
แต่ว่างานนี้ฮะพร้อมกับลูกวัยแค่สี่ขวบโอ้โห
เด็กไปไหม
คลิปนี้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับผู้โหลดคลิปนี้ครับมีชื่อว่าคุณโทซ่า แอดดีเอนะครับเป็นคลิปการ drift รถในสนามแข่งนะฮะซึ่งปรากฏว่ามีลูกนั่งไปด้วยคือทุกทีเนี่ยคลิปทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันมักจะเป็นสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อนั่งประกบนิดนึงเอ๊ะ
ให้เห็นแรงเหวี่ยงโมเมนตัมนะฮะของร่างกายแต่ปรากฏว่าคราวนี้คุณพ่อพาคุณลูกไปลงสนามครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูคุณลูกอ้าปากนี่ไม่ใช่หายใจไม่ออกนะฮะ
ตื่นเต้น
อ้าปากว่าโอ้ นะฮะ
ค่ะ
อยากเห็นตอนลงรถแล้วแม่เดินมาหาจริงๆรับรองว่าคุณพ่อจะเป็นคนอ้าปากแทน
นั่นน่ะสิคะ ใช่ค่ะ เพราะถ้าดิฉันนะคะ
ดูสิครับ
ดิฉันก็คงจะไม่ยอมนะคะ
สงสารน่ะ
อ่า แต่เขาบอกให้ดูท้ายคลิปนะคะจะมีปฏิกิริยาของหนูน้อยคนนี้ว่า
อ่าฮะ ฮะ
พอลงรถแล้วเป็นยังไง
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
อ่าดูสิ
แต่ก็ยังยิ้มแย้มนะ
นี่นะฮะ
ใช่เปล่านี่เอ้า
คู่คู่ เยี่ยมเลยแดด
พ่อปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เยี่ยมนะ
อะอะไร
โป้ง
ไว้มาเยี่ยมเยี่ยมอยู่นะ
นะฮะโป้งนะฮะ
มีไหมมีไหมอย่าดูตอนจบอ่าประมาณนี้ละกันแต่อย่างที่บอกไปเตือนหน่อยไหม
อ่านะครับ อ่ะแต่ ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเลย
อันตรายแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือคุณพ่ออาจจะเป็นนักแข่งอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในสนามแข่งแล้วคุณลูกก็ใส่ไว้เรียบร้อยด้วยแต่ก็กลัวแทนเนาะ
อืม จ้า เตือนละกันอย่าทำตามนะคะ ดูเอาเป็นสีสันละกันส่วนช่วงนี้วันศุกร์แบบนี้ต้องมาดูเรื่องของคลิปวิดีโอที่มาแรงตลอดสัปดาห์นี้เลยค่ะไปเริ่มกันที่อันดับสามเลย
ครับ อ่ะอันดับสามครับนั่นก็คือเหนียวไก่หายครับเหนียวไก่หายนะฮะของน้อง
อ่า ต้องสำเนียงไงเหนียวไก่
ไล่ลา
ไก่ <laughs> ไม่ได้ ข้าวเหนียวไก่หายนั่นเองนะคะเป็นน้องไลล่านะคะ
<laughs> อ่ะ ครับ
ที่เป็นข่าวในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผมอันดับสองกันบ้างดีกว่าครับกับ The Voice Thailand ครับระหว่างโชว์ของคุณชาติแล้วก็คุณชาวกับเพลงที่เราเคยนำเสนอกันไปก็คือขีดเส้นใต้
อืม ค่ะ อืม ขีดเส้นใต้ โอ้เพลงนี้นี่ซึ้ง
ซึ่ง คลิปที่ตามมานี่ก็คลิปขีดเส้นใต้ของพี่กบนะฮะ
ใช่แล้ว อันนี้เป็นแบบรุ่นอ่าอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแต่ว่าพ่อกระแสนี้มาปุ๊บเพลงเวอร์ชันแรกของพี่กบทรงสิทธิ์ก็ตามมานั่นเองนะคะ
ใช แหมดูแล้วเหมือนพี่แมวเหมือนกันนะคนนี้ฮะ
อ่าได้อยู่นะ และอันดับหนึ่งเลยดีไหมคะ
เท่มาก อันดับหนึ่งครับ
สัปดาห์นี้
เป็นเพลงครับ
ของ
Blank Space ครับของ Taylor Swift นั่นเองครับ
เย่เย่เย่เป็นติ่งน้องเขาค่ะ
จริงเหรอชื่นชอบนะฮะ
Taylor Swift Vivo นั่นเองนะคะ
ยอดวิวล่าสุดก็สิบเก้าล้านนะฮะ
โอ้ เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนเองนะคะสิบเก้า
ครับ
ล้านแล้วอะ
อ่ะถ้าใครมีคลิปวิดีโออะไรเด็ดๆที่น่าสนใจก็สามารถส่งมาแชร์กันได้กับ IT Today ของเราที่บ้านพระรามสี่แฟนเพจนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีพี่สาวคนเก่ง
อ่าพี่แหน่เขามารออยู่แล้วนะจ๊ะสักครู่เดียวค่ะ